ครับ สวัสดีครับ ผมจักรพงศ์ประถมพงศ์ครับ ก็กลับมาพบ กับคลิปการ รีวิวนะครับ วันนี้เราจะรีวิวเรื่องการใช้ตาชั่งแล้วก็ แบบบันทึกการวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายนะฮะ ใช้สำหรับการทำตลาด ในสินค้ากลุ่มเพื่อดูแลสุขภาพนะฮะ โอเคครับ เรามาดูกันว่าเราจะ มารีวิวกับ อะไรกันบ้างนะครับ อ่า วันนี้ครับเราจะมารีวิวการใช้ตาชั่งเพื่อวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับ ร่วมกับการใช้ แบบสำหรับบันทึก การวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายนะครับ อ่าครับ สำหรับตาชั่งฮะการวัดองค์ประกอบร่างกายนะฮะหน้าตามันก็จะเหมือนกับตาชั่งวัดน้ำหนักโดยทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่านอกจากวัดน้ำหนักแล้วยังสามารถวัดองค์ประกอบในร่างกายอื่นๆได้อีก มันจะแตกต่างจากตาชั่งอื่นๆ โดยที่อ่ามันจะมี หน้าจอครับเพื่อแสดงผลนะครับ แล้วก็มีแผ่นขั้วนะฮะสำหรับวางเท้านะฮะเท้าขวาเท้าซ้ายนะฮะให้ขนาบกับขั้วนะครับ แล้วขั้วเนี้ยมันก็จะปล่อยคลื่นกระแสเพื่ออวัดความต้านทาน แล้วก็ให้ค่าองค์ประกอบร่างกายออกมานะครับ แล้วตาชั่งนี้ฮะสามารถวัดองค์ประกอบอะไรที่เราอยากรู้เรื่องสุขภาพได้บ้างครับ มันจะวัดได้ทั้งหมดเจ็ดรายการนะครับรายการที่หนึ่งที่แน่นอนที่ต้องวัดได้ก็คือน้ำหนักของร่างกายนะครับ อันที่สองก็คือวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายครับ อันที่สามระดับไขมันในช่องท้องครับ สี่เปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อโครงร่าง หรือก็คือกล้ามเนื้อในร่างกายเรานะครับ ห้าก็คืออายุของร่างกายนะครับ หกอัตราการเผาผลาญขณะอยู่เฉย หมายถึงก็อัตราการความต้องการพลังงานขณะที่เรานอนนั่นแหละครับนะฮะและอันสุดท้ายก็คือข้อเจ็ดครับวัดดัชนีมวลกาย ซึ่งก็คือน้ำหนักของเราและส่วนสูงของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับร่างกายเราหรือเปล่านะครับอ่าโอเค เราจะมาทำการรีวิวการใช้ ตาชั่งแล้วก็แบบบันทึกกันนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ในการใน ช่วงเริ่มต้นก่อนที่เราจะให้ สำหรับให้คนที่เราจะวัดตาชั่งนะครับ เราก็ รู้ชื่อครับในที่นี้วันนี้ผมก็จะ รีวิวตัวเองนะครับผมชื่อ ผมชื่อ เอ นะครับ นะครับ ก็เบอร์มือถือนะครับ ผมก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง สาม ศูนย์ ครับ เพศแน่นอนเราต้องรู้ว่าเป็นเพศอะไรชายหญิงก็ให้ค่าวัดที่แตกต่างนะฮะอายุครับ ปีนี้ผมอายุสี่สิบสามปีครับส่วนสูงครับผมหนึ่งร้อย หก สิบเก้า เซนติเมตรนะฮะ สามส่วนครับ ก่อนที่เราจะวัดนะฮะ เราต้องรู้ว่าเพศอะไร อายุเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนสูงเท่าไหร่นะฮะ เมื่อเรารู้ตรงนี้นะครับ <coughs> เราก็จะมาตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะฮะ เครื่องนี้สามารถตั้งค่าได้โดยที่เราจะกดปุ่มเซตนะฮะ เพื่อเปิดเครื่องปุ่มนี้แหละครับ ปุ่มล่างขวานะฮะ กดหนึ่งทีนะฮะ แตะเบาๆครับ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมานะฮะ รอให้มันสแกนจนเสร็จนะฮะ ตอนเนี้ย เราก็จะเลือกนะฮะ สำหรับวัดองค์ประกอบร่างกายนะฮะ เราจะเลือกซ้ายขวานะฮะ มันจะวัด เพื่อจำค่าคนได้สี่คนนะฮะ นะ กดซ้ายกดขวาไปนะครับ นะฮะ สำหรับการวัดค่า การแนะนำเบื้องต้นเนี่ย เราขอแนะนำให้เลือกไปที่ P ลบนะครับ นะฮะ มันจะมี พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ P ลบนะฮะ กดแล้วมันก็จะวนไปนะฮะ เลือกเป็น P ลบครับ มันจะขึ้นเป็นโหมด Guess นะครับ เลือกเป็น P ลบ นะครับ เป็น Guess แล้วเราก็กดเซตหนึ่งครั้ง นะครับ กดเซตปุ๊บนะฮะ ก็จะให้กรอกค่าอายุ สำหรับ ผมเองก็จะอายุ สี่สิบสาม ปีนะฮะ ก็คือค่าที่เราจะรู้จากผู้ที่จะชั่งน้ำหนักฮะ อายุ สี่สิบสาม ปี แล้วก็กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็จะเลือกว่าเป็นเพศชายเพศหญิงนะฮะ ขึ้นเป็นเพศชายเพศหญิง แล้วก็กดซ้ายขวาเลือกฮะ แล้วรูปนี้ก็จะเป็นผู้หญิงครับ อ่า แล้วก็เลือกเพศให้ถูกนะ สำหรับอันนี้กดเลือกเป็นเพศชาย นะครับ แล้วก็กดเซตหนึ่งครั้ง นะ หลังจากนั้นก็จะมากดส่วนสูงครับ ส่วนสูงของผมก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะ เจ็ด แปด ห้า เก้า นะฮะ พอได้ความสูงที่ต้องการก็กดเซตอีกหนึ่งครั้งฮะ ฮะ มันจะทวนแล้วพอมันขึ้นศูนย์ศูนย์ปุ๊บฮะ ก็แปลว่าพร้อมที่จะให้ ผมขึ้นไปยืนแล้ว อ่า นะครับ ก็ขึ้นไปยืนนะฮะ ก็แนะนำว่าค่อยๆขึ้นไปยืนนะฮะ อาจจะช่วยพยุง เขาถ้าเกิดเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะก็ให้วางเท้านะครับ แล้วก็แนะนำให้เขายืนนิ่งๆนะครับ พอมัน เพื่อสแกน อ่า พอแบบนี้ก็แปลว่าสแกนเสร็จแล้วก็ให้เขาลงได้นะครับ ตอนที่ เอ่อ ให้ผู้ที่ขึ้นวัดชั่งนะครับ ก็แนะนำว่าให้เขายืนนิ่งๆนะฮะ แล้วก็บอกว่าเออพี่ยืนนิ่งๆนะครับ รอสแกนสักครู่ก็จะใช้เวลาประมาณสักห้าวินาทีนะครับ พอสแกนเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะเริ่มมากรอกนะครับ นะฮะ อ่า ก็จะมันก็จะขึ้นเป็นค่าวนๆให้ฮะ เราก็จะเลือกเลือกกดเพื่อไปดูฮะ น้ำหนักตอนนี้คือ หกสิบสองจุดสอง ครับ มากรอกในช่องแรก ฮะ หกสิบสองจุดสอง กิโลครับ แล้วก็ ฮะ ไขมันก็คือ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Visceral Fat หรือไขมันในช่องท้อง ก็คือ เจ็ด นะครับ กล้ามเนื้อ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อายุร่างกายเท่ากับคนอายุ สามสิบห้า อัตราการเผาผลาญ หนึ่งพันห้าร้อยหก หนึ่งพันห้าร้อยหก ดัชนีมวลกาย ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ส่วนอันล่างครับ ข้อแปด เส้นรอบพุงต้นแขนและต้นขาเราก็จะใช้สายวัดนะครับ วัดแล้วก็กรอกค่าไป กรอกค่าไว้นะฮะ ก็วันนี้ครับเป็นวันที่ เอ่อ สิบแปด นะ เดือนกุมภาพันธ์ ปี หกสิบ นะฮะ ก็บันทึกไว้ว่าครั้งที่หนึ่ง นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราได้ค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแปลค่าครับ อ่า น้ำหนักรวมของผมตอนนี้ หกสิบสองจุดสอง กิโลกรัมนะฮะ ให้ องค์ประกอบร่างกายอันแรกก็คือไขมันในร่างกายก็คือ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะมาดูข้างล่างนะครับ ข้อสองครับ เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายครับ สำหรับผู้ชาย ยี่สิบสองจุด ยี่สิบจุดห้า ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในระหว่าง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ฮะ ก็แปลว่า เอ่อ ผมเนี่ยมีไขมันที่ส่อผลที่เริ่มอ้วนนะครับ นะ หกสิบสอง หกสิบสองจุดสอง เนี่ย ผมมีไขมัน ยี่สิบจุดห้า ฮะ แปลว่าเริ่มอ้วนนะครับ ก็ควรที่จะลดไขมันให้น้อยลงกว่านี้ อ่า อันนี้ผมต้องลดไขมันลงนะครับ แล้วก็ไขมันในช่องท้องครับ ฮะ เจ็ด ไขมันในช่องท้องเนี่ย เราจะอธิบายตามรูปนี้ครับ ปกติไขมันในร่างกายเนี่ยมีหลายส่วนนะครับ ไขมันส่วนที่เราจะสามารถจับได้ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังนะฮะ จะอยู่ที่หน้าท้องที่เราจะจับ เอ่อ ท้องเป็นชั้นๆเป็นห่วงๆ หน้าท้องบ้าง ต้นแขนต้นขาบ้างนะฮะ อยู่ที่หลังที่คอที่แก้มบ้างฮะ อันนี้จะเป็นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนัง ไม่มีผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับ แค่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูสวยหรือไม่สวยเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเรากดลึกๆ เอ่อ เลยชั้นไขมันใต้ผิวหนังลงไป เราจะเจอชั้นกล้ามเนื้อครับ แข็งๆ ก็คือเป็นชั้นกล้ามเนื้อนะครับ เลยจากชั้นกล้ามเนื้อลงไปข้างในร่างกายแล้วฮะ ตรงนี้ครับ จะเป็นไขมันในช่องท้องครับ จะเป็นไขมันที่คอยเกาะอวัยวะ อ่า ภายในร่างกายเราแล้วครับ จะอยู่ในช่องท้องฮะ อยู่รอบตับ รอบไต รอบปอด รอบหัวใจฮะ เราเรียกรวมๆว่าไขมันในช่องท้องครับ ไขมันในช่องท้องเนี่ยก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคในร่างกายได้นะครับ เนี่ยภาษาอังกฤษก็เรียกว่า visceral fat ครับ ก็คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องฮะ อยู่ตรงนี้ สำหรับผมนะครับ ไขมันในช่องท้องของผมคือเจ็ดครับ เจ็ดมันหมายความว่า ฮะ อยู่ตรงนี้ครับ ไขมันในช่องท้องนี่ เจ็ดก็คืออยู่ใน หกถึงสิบ ครับ ไขมันแทรกตับระดับเล็กน้อยนะฮะ วิธีการก็คือเราควรจะลดไขมันในช่องท้องเนี่ยให้จากเจ็ดเป็น หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับนะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือไขมันในช่องท้องเนี่ยเป็นไขมันที่ค่อนข้างจะเอาออกยากนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ติดกล้ามเนื้อ ที่ร่างกายเคลื่อนไหวอะไรเลยนะฮะ มันจะสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ระวังระมัดระวังในการรับประทานอาหารนะฮะ วิธีการเอาออกของมันนะครับ มีอยู่ไม่กี่วิธีครับ เอาออกยากนะฮะ วิธีการเอาออกก็คือทานพวกอาหารที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถเผาผลาญพลังงานได้เพิ่มเติม ซึ่ง ส่วนที่ได้ผลมากที่สุดก็คือสารสกัดจาก สาหร่ายนะฮะแล้วก็ชาเขียวนะฮะมันช่วยช่วยเพิ่มค่าการเผาผลาญไขมันในร่างกายค่าการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นฮะจะช่วยให้ ไขมันในช่องท้องเนี่ยลดได้นะครับนะฮะค่านี้ก็เป็นค่าที่เราต้องลดลงนะฮะอย่าปล่อยให้มันเพิ่มขึ้นเป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองฮะตอนนี้อยู่เจ็ดอยู่ก็มัน แทรกตับระดับเล็กน้อยนะฮะทำให้มันลดลงนะครับส่วนค่าต่อไปครับ นะฮะเปอร์เซ็นต์ไขมันโครงล่างนะครับเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อโครงล่างนี้ สามสิบหกจุดห้า ครับนะมาดูมวลกล้ามเนื้อครับ สำหรับผู้ชายนะครับ สามสิบหกจุดห้า นะฮะอยู่ตรงนี้ครับเกิน สามสิบห้าจุดแปด ไม่ถึง สามสิบเจ็ด ครับสูงครับแปลว่ากล้ามเนื้อของผมเนี่ยมีสูงฮะดีอยู่แล้วครับรักษาปริมาณกล้ามเนื้อให้คงได้ลักษณะนี้ไว้นะฮะแปลว่าอาหารที่ทานเนี่ยมีเนื้อนมไข่นะฮะแล้วก็มีโปรตีนที่ทานเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อคงอยู่ไม่สูญสลายไปกับ การใช้งานร่างกายเท่าที่ผ่านมาครับแปลว่าดูแลกล้ามเนื้อได้ดีครับทำให้กล้ามเนื้อยังคงอยู่สูงครับแบบนี้ดีมากๆนะครับโอเค แล้วก็อันดับถัดไปนะครับ ก็จะคือข้อห้านี้ก็คืออายุร่างกายครับเทียบเท่ากับคนอายุสามสิบห้าครับอ่าข้อห้านี้อายุร่างกายคือสามสิบห้าปีแสดงว่า อัตราการเผาผลาญในปัจจุบันเทียบเท่ากับคนอายุสามสิบห้า นะสามารถดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นครับมันหมายความว่าอายุจริงของผมนี่คือสาม สี่สิบสามแต่อายุร่างกาย เอ่อของผมเนี่ยเทียบเท่ากับคนอายุสามสิบห้าต่างจากอายุจริงเนี่ยแปดปีนะฮะดีมากๆครับ การที่จะดูแลร่างกายให้อายุร่างกายน้อยๆเนี่ยต้องดูแลเรื่องอาหารการกินครับยิ่งน้อยมากยิ่งดีฮะค่าการเผาผลาญร่างกายเราเนี่ยก็จะยิ่ง กินอะไรไปก็ไม่อ้วนนะฮะแล้วเนื่องจากไขมันสะสมในร่างกายมันจะไม่ทำให้ของเสียอยู่เยอะนะฮะสามารถขจัดของเสียที่เราสะสมในร่างกายไม่ว่าจะมลพิษต่างๆออกไปได้เนี่ยจะทำให้อายุร่างกายลดลงฮะก็แปลว่าโอกาสที่เราจะเป็นคนอ้วนนี่น้อยลงนะครับส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นข้อหกครับอัตราการเผาผลาญพลังงานขณะอยู่เฉยนะครับหรือ บี เอ็ม อาร์ ของผมนี่ก็กับ หนึ่งพันห้าร้อยหก กิโลแคลอรี่นะฮะ หมายความว่า เป็นพลังงานตอนที่เรานอนพักนะฮะตอนนอนพักตับปอดหัวใจก็ยังต้องการพลังงานในการ ใช้ ทำงานอยู่นะครับก็แปลว่าถ้าเราจะดูแลให้ร่างกายเราไม่อ้วนนะฮะอาหารที่เรากินน่ะขั้นต่ำก็ต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะฮะโดยทั่วไปนะผู้ชายเนี่ยจะกินอาหารที่มีพลังงานประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับส่วนผู้หญิงก็จะทานอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันฮะอันนี้ก็เป็นพลังงานขั้นต่ำที่ผมต้องการในหนึ่งวันถ้าเราอยากลดน้ำหนักอาหารที่เรากินก็ไม่ควรจะน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นี่สำหรับตัวผมเองนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ดก็คือดัชนีมวลกายนะฮะ บี เอ็ม ไอ อ่าก็เอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงนะครับมันก็จะเป็นอัตราที่ออกมา ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ของผมแปลว่าอะไรนะครับ ดัชนีมวลกายครับนะฮะ สำหรับ คนที่หนัก หกสิบสอง ผม อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในเกณฑ์ สิบแปดจุดห้า ไม่ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ ผมอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติสุขภาพดีนะฮะ ภาวะเสี่ยงต่อโรคคือเท่ากับคนปกติ อ่า แปลว่า น้ำหนักต่อส่วนสูง ส่วนสูงของผมเนี่ยปกติแล้วนะฮะ คือผม รักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์นี้ อ่า ถือว่าดีครับนะฮะ อัตราเสี่ยงในการเกิดโรคของผมเนี่ยก็ไม่สูงฮะ ก็เทียบเท่ากับคนปกติ ก็ถือว่าดูแลตัวเองได้ดีนะครับ ครับ ส่วนที่จะต้องพะวงนะครับ ของผมนี่ก็มีเพียงแค่เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะครับ แล้วก็ visceral fat หรือไขมันในช่องท้องครับ ที่เราต้องเอาออกฮะ ก็คือ เนื่องจากดัชนีมวลกายเนี่ยเทียบเท่ากับคนปกติอยู่แล้วนะฮะ เราก็จะลดไขมันนะครับ แต่เพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อให้มากขึ้นไปกว่านี้นะครับ โดยที่น้ำหนักคงเดิมนะฮะ น้ำหนักคงเดิม ลดไขมัน เพิ่มกล้ามเนื้อนะฮะ ซึ่งก็จะเพิ่มอัตราการเผาผลาญขณะอยู่เฉยให้สูงขึ้น แล้วก็อายุร่างกายก็จะลดลงไปกว่านี้อีก โดยที่ดัชนีมวลกายก็จะเท่าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนที่ผมจะต้องดูแลร่างกายในระยะยาวต่อไปก็คือ สอง ส่วนนี้ฮะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่แนะนำนะฮะในการลด หรือการดูแลร่างกายนะครับ แน่นอนก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่อย่างเพียงพอนะฮะ นอนหลับพักผ่อนครับ ออกกำลังกายตาม ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็การทานอาหารก็เน้นให้มีโปรตีนวิตามินและเกลือแร่ที่มากเพียงพอนะฮะ แล้วก็ลดไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยทำให้ไขมันลดลงนะครับนะฮะ โดยเฉพาะตัวที่เป็นไขมันในช่องท้อง ซึ่งส่งผลต่อการดูแลในระยะยาวก็คือเราก็จะไปเสริม Green Tea Plus ครับ ช่วยทำให้ไขมันในช่องท้องลดลงไปได้นะครับ อ่านี่ก็เป็นจบการรีวิวนะฮะ การใช้ตาชั่งวัด องค์ประกอบร่างกายแล้วก็แบบบันทึกร่างกายนะครับ ส่วน เมื่อเราวัด ตาชั่ง แล้วก็บันทึกค่าแบบนี้แล้วนะฮะ สำหรับการดูแลสุขภาพในระยะต่อเนื่องนะฮะ ก็แนะนำให้เราตรวจผลการวัดแบบเนี้ยทุกๆอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์เราก็จะมาวัดหนึ่งครั้งนะฮะ ในใช้ตารางนี้ก็จะวัดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อาทิตย์หรือก็คือหนึ่งเดือนฮะ ถ้าคนที่ตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพโดยเฉพาะการลดน้ำหนักฮะ การที่เราเข้าโปรแกรมนะฮะ เราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าแต่ละอาทิตย์ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปแบบใดนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ตาชั่งและแบบบันทึก การวัดค่าองค์ประกอบร่างกายครับ ก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ กลับมาพบกันในคลิปต่อไปครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ